ตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะ ตัวป่วน โอ้เยอะเลยค่ะ ดูสิคะ เต็มเลย ใบไม่เหลือเลยค่ะ กินเรียบเลยค่ะ โอ้ไม่ไหวเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากมีภารกิจหลายอย่างไม่ได้มาที่บ้านสวนนะคะ มาดูต้นอะโวคาโด แบบมีแต่แมงเต็มกินใบเลยหมดเลยค่ะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ไปที่ไหนก็เห็นดูสิคะดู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 นี่ค่ะ กินใบหมดเลยค่ะ ข้างบนก็มีนะคะนิ้วยอดนี่หมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะผลของการที่เราไม่ได้มาดูบ่อยๆ แล้วก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละค่ะ ใบอ่อนของอะโวคาโดถูกกินหมดเลยค่ะ ถูกแมงกินหมดเลยค่ะ วันนี้ โอ้ย จะต้องหาทางกำจัดแมลงก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเดินสำรวจต้นอื่นๆต่อค่ะ